จากใจดีเจคนจนหมอบ้านดงณรงค์แผลงศร สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ หมอบ้านดงส่งขอนอนครับ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ คลื่นดีสีตระการนะครับผลงานเพลงมวลที่นำเอามาฝากในตอนนี้นะครับให้พี่น้องได้มวลได้สื่นกันนะครับมักเพลงหยังชื่นชอบเพลงหยังบอกมาครับ ศูนย์ สี่ ห้า สี่ แปด สอง ศูนย์ สาม เก้า นะครับ ศูนย์ สี่ ห้า สี่ แปด สอง ศูนย์ สาม เก้า ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีจ้าน้องฝน
ค่ะพี่หมอคะเร่งแน่
ค่ะเพลงอะไรคะ
ยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิม
ได้
ได้จ้ะเดี๋ยวพี่หมอเปิดให้ฟังนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับน้องฝนครับขอบคุณครับน้องฝนคนสวยนะครับขอเพลง ยังเหมือนเดิมเสียงของเสถียรธรรมือนะครับศิลปินใจดีนะครับที่ น้องนุ่งที่ดีมาซอยงานกฐินหมอบ้านดงนะครับมา ห้องเพลงในงานฉลองกฐิน หมอบ้านดงณรงค์แผลงศรครับขอบคุณหลายๆ นะครับพี่น้องครับโอ้ยชื่นชอบ <laughs> แล้วก็ฟังแล้วก็ม่วน เนาะนะครับกับผลงานเพลงแบบ โอ้หลายเพลงเสถียรทำมือมากเหมือนนั้นแล้วก็ห้องเพลงหลายเพลง ให้ได้ฟังนำ นะครับแล้วก็ มีแต่เพลงม่วนๆวันต่อไป นะครับก็รายการหมอบ้านดงทรงขนอนครับ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ครับ คลื่นดีสีตระการอยากฟังเพลงม่วน ก็บอกมา ศูนย์ สี่ ห้า สี่ แปด สอง ศูนย์ สาม เก้า นะครับ ศูนย์ สี่ ห้า สี่ แปด สอง ศูนย์ สาม เก้า กับหมอบ้านดงครับ ขอบคุณที่ใช้บริการกับห้างก่อเก่งไวนิวก่อเก่งโฆษณาก่อเก่งการพิมพ์ครับขอบคุณที่ใช้บริการกับห้างก่อเก่งสังฆภัณฑ์ครับครบเครื่องเรื่องสังฆภัณฑ์บริการงานศพ ครบวงจรนะครับกับหมอบ้านดงนะครับขอบคุณที่ใช้บริการกับห้างก่อเก่งไวนิวก่อเก่งโฆษณา ก่อเก่งการพิมพ์ครับพิมพ์ป้ายสวยๆพิมพ์ป้ายงามๆ ก็ติดต่อได้ที่ห้างก่อเก่ง ไวนิวก็เก่งโฆษณาก็เก่งการพิมพ์ครับ พี่หมอคะขอเพลงพี่มนแคนหน่อยครับเพลงไหนก็ได้เพิ่นว่าเด้ คุณคุณออนปรียาเท้าหง นะครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาฟังกันละกัน นะครับ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ คลื่นดีสีตระการอยากฟังเพลง ยังก็บอกมาครับเดี๋ยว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 เพลงจะขอมา น้องฝนฮะเดี๋ยวพักแป๊บเดียวเด้อ เดี๋ยวฟังเพลงมนต์ของพี่หมอสักก่อน สู้เด้อสู้เด้อครับ
สู้เด้อสู้เด้อหมออนามัย ทุกถิ่นทั่วไทย ต้านภัยโควิดไนน์ นักรบด่านหน้าเสื้อสีฟ้าปกป้องแผ่นดิน โลกของใด สู้ไม่ท้อหมออนามัย สู้เด้อสู้เด้ออสม สู้โรคติดต่อข้อหมู่บ้านต่อต้านโรคร้าย เดินเคาะประตูบ้าน ทำงานคู่หมออนามัย ถ้าพบมีไข้ เร็วไวส่งไปโรงพยาบาล แพทย์พยาบาลก็ทำงานไม่ได้พักผ่อน ชาวบ้านหลับนอน ยังเข้าเวรพร้อมทุกเวลา รอพอสต และอสมคัดกรองด่านหน้า ดังนักรบผู้กล้า อาสา ไทย สู้เด้อสู้เด้อ ประเทศไทย ทุกคนร่วมใจ หยุดตัวเราเพื่อหยุดโรคร้าย หยุดอยู่กับบ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติไทย ขอเป็นแรงใจ ให้ชาวไทยพ้นภัย ด้วยกัน แพทย์พยาบาลก็ทำงานไม่ได้พักผ่อน ชาวบ้านหลับนอนยังเข้าเวรพร้อมทุกเวลา รอพสต และอสมคัดกรองด่านหน้า ดังนักรบผู้กล้า อาสาปกป้องคนไทย สู้เด้อสู้เด้อ ประเทศไทย ทุกคนร่วมใจ รวมตัวเราเพื่อหยุดโลกา หยุดอยู่กับบ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติไทย ขอเป็นแรงใจ ให้ชาวไทยผ่านภัยด้วยกัน ขอเป็นแรงใจให้ชาวไทย พ้นภัยด้วยกัน
สู้เด้อสู้เด้ออสม <laughs> คุณเอ่ออหยังนี่ จำจำลานบ่ครับ เมฆวันบอกว่ามวนหลายเสียงดีครับพี่หมอขอบคุณครับคุณอภิยาท้าวหงบอกว่าเสียงดีค่ะขอเพลงอีกเพลงหนึ่งค่ะ ตัวไกลใจฮักมั่นเพิ่นว่าเด้ เออแล้วก็คุณอุทัยแก้วพรหมนามฝนฝนบอกว่าขอเพลงแน่ พี่หมอสิมาหักหยังตอนนี้เพิ่นว่า อืม เนาะนะ <laughs> นะ ผลงานเพลงมวลๆครับ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดห้าเมกะเฮิรตซ์กับคลื่นดีสีตระการกับมักเพลงอย่างบอกมาครับ ศูนย์ สี่ ห้า สี่ แปด สอง ศูนย์ สาม เก้า ครับผลงานเพลงมวล ที่ให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวไปฟังเพลงอีกเพลงหนึ่งเนาะนะครับยังเหมือนเดิมเสียงของเสถียรทมือครับ ยังเหมือนเดิมศิลปินที่มาที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์แล้วก็มารวมฉลอง กฐินให้หมอบ้านดงนะ <laughs> พี่น้องก็กรี๊ดกราดแล้วเนาะ The same as before ยังเหมือนเดิมครับ กับการฟังเพลงแบบม่วนๆเนาะนะฮะพี่น้องได้ฟังทาง YouTube พร้อมนะครับกำลังเช็คทาง YouTube เอ่อพี่น้องเข้ามานั่นอ่าน้องน้องทันชนกกับว่าได้เห็นน้องจอยกับว่าท่านได้เห็นครับหรือว่าติดเวียกติดภารกิจบ่นะครับหลายมือหลายเว้นพี่หมอเกเรพี่หมอเกเรครับเพราะว่าบริยูนะมีมีภารกิจการงานมีสิ่งต้องเฮ็ดต้องทำนะครับเมื่อคืนนี้ก็ได้ไปร่วมงานกฐินนะได้ไปร่วมงานกฐินครับอยู่พูนอยู่ทางบ้านน้ำค่ำเมื่อคืนนี้นะครับช่วงนี้ตากฝนครับมีความรู้สึกว่าเจ้าของเป็นหวัด <laughs> มีความรู้สึกว่าเจ้าของเป็นหวัดนะก็ดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของเนาะบอกต่อผู้อื่นได้เพิ่นแต่หมอบันดงนี่บ่ยอมดูแลเจ้าของเองลางเทื่อมันก็มันแต่ก็ว่าสิดูแลอยู่ดอกครับแต่มันหั้นดูแลบ่ไหวอืมแนวอีหลีละการเป็นหวัดเนี่ยต้องพักเด้อ่าต้องพักต้องพักต้องพักพักเบิ่งรายการพักนั่นพักนี่เนาะพักเบิ่งรายการเบิ่งเบิ่งร่างกายเจ้าของว่าไหวบ่จั่งซี้นะเออบางทีถ้าบ่ไหวจั่งเทื่อก็ยากต้องให้ได้สุขภาพร่างกายของเจ้าของให้ไหวนะครับเป็นการดูแลเพื่อจะได้จัดรายการไปดนๆอยู่กับพี่กับน้องไปดนๆนะครับวัดส่ำนี้บ่เป็นหยังตันดังส่ำนี้บ่เป็นหยัง <laughs> เนาะนะครับขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับฟังครับทักทายเข้ามาเว้าคุยเว้าจาจาจิโจยนะครับในช่วงของการเปิดเพลงให้พี่น้องทาง Facebook ได้ฟังกันแบบเต็มๆแล้วก็พี่น้องทาง YouTube เนื่องจากว่าเพลงแต่ละเพลงมันเป็นเพลงที่ที่บ่แม่นลิขสิทธิ์ของหมอบันดงนะครับทาง YouTube ก็ก็ต้องหลีกเลี่ยงนะครับทางดีทาง YouTube ก็หลีกเลี่ยงเนาะอืมขอบคุณทุกท่านนะครับให้เกียรติติดตามชมขอบคุณนะครับเดี๋ยวจะคอยทยอยทยอยเปิดให้ดอกอืมยังเหมือนเดิมของเสถียรธรรมือนะครับขอเพลงคือถอดทุกคนนะครับเพิ่นว่าคุณคำผ้าตันสิงห์ขอบคุณทุกท่านนะครับ เสียงของเสถียรทมือครับยังเหมือนเดิม The same as before นะครับ เพลงที่ขอมาจากน้องฝนคนสวย นะครับยังเหมือนเดิมขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับฟังแล้วก็ มาม่วนซื่นนำกันนะครับ เมื่อนั้นหลังจากที่เอกนอกจากเอกพลมนตรการ มาซอยงานกฐิน หมอบ้านดงแล้ว นะครับยังมีศิลปิน นะครับอีกผู้หนึ่งนั่นก็คือ เอกพลมนตรการ ศิลปินลูกหลานพี่น้อง ชาวอำเภอตระการพืชผล นะครับเพิ่นก็มาร่วมงานแล้วก็ ให้เกียรติฮ้องเพลงสดๆบนเวที โดยเฉพาะยิ่งเพลงอ่อนซ่อนตระการพืชผล นะครับฮ้องกันแบบสดๆนะครับด้านหน้าเวที นะครับก็มีทีมงานแดนเซอร์ ทีมงานหางเครื่อง นะครับจาก สำนักงานสาธารณสุขอำเภอตระการพืชผล สันตวนนะครับโอ้มาลำให้โอ้สุดยอดแห่งความงาม <laughs> อ่อนสอนตระการพืชผลครับ
ตระการเมืองข้าวหอมพรั่งพร้อมวัฒนธรรมงามล้ำหอไตรพระเจ้าใหญ่วัดศรี มากมีเครือสิทธิ์เขาถิ่นเก่าบ้านโคดุง เชื่อชูพุทธศาสนาอุดมชาติด้วย พืชผล พระมรดลใจสร้างบ้านเมืองไว้ให้ลูกให้หลาน ร่มเย็นดังเช่นวิมานอุดมพืชพักษาสมคำเล่าขาน ตระการ
อืดผล
เป็นเมืองภูเขาน้ำพื้นดินชุ่มช่ำทั่วทุกคน พืชพันธุ์เพาะปลูกงามล้น พืชผลการเกษตรมากล้นสมบูรณ์พูนผล สินทรัพย์มากมาย ธรรมชาติงดงามที่ลำน้ำเซบกเซบายห้วยที่ห้วยแก้ปลายผู้ลูกผู้สองงามเลิศใจน้องผู้รู้น้ำใส แหล่งพักใจช เอาตระการ น้องกุลูนั้นมีตำนานเรื่องราวเล่าขานเท้าคันธนามหากผู้ทองมาจากคำ กุลูทองตกลงน้ำจึงได้มีน้ำ น้องกุลูสืบมา ตระการเมืองข้าวหอมพรังพร้อมวัฒนธรรมงามล้ำหอไตรพระเจ้าใหญ่วัดศรี มากมีเกลือสินเทาถิ่นเก่าบ้านกุลุ เชื่อชูพุทธศาสตร์อุดมชาติด้วย พืชผล โดดเด่นทางวัฒนธรรมหมอไทยกลางน้ำงามเด่นสง่าพิพิธภัณฑ์เมืองเกษมสีมาโบสถ์โบราณอารามวัดวากุฏิใต้ลำคา พระเจ้าใหญ่ชัย มงคล พระเจ้าใหญ่วัดศรีโพชัยศูนย์รวมจิตใจของประชาชนหลวงพ่อสมปรารถนาช่วยดล ชาวตระการมีธรรมะเป็นตนพวกเราทุกคน รักแดง แบ่งปัน ชาวตระการนั้นมีฝีมือผู้คนรำลือเรื่องการงาน ทอผ้าทอเสื่อมาเนิ่นนานมากมายหลายผลิตภัณฑ์โอท็อปตระการ
ลืมเอาลำโพงมาไก่
ขึ้นชื่อ ลือไกล ข้าวเมาตระการรสชาติหอมหวานผู้คนติดใจ ผักปลอดสารพิษกินแล้วปลอดภัยความแซ่บแหนมอร่อยถูกใจคนตระการสดใส หัวใจ เบิกบาน ตระการเมืองข้าวหอมพรั่งพร้อมวัฒนธรรมงามล้ำหอไตรพระเจ้าใหญ่วัดศรี มากมีเกลือสินเทาถิ่นเก่าบ้านกุลุ เชิดชูพุทธศาสตร์อุดมชาติด้วย พืชผล ออนซอนเมืองตระการร้อยกว่าปีพ้นผ่านตระการพัฒนา พวกเราร่วมใจรักษา สานต่อให้บ้านเมืองก้าวหน้าให้ตระการงามตา ตระการพืชผล ออนซอนตระการออนซอนลูกหลานฮักแพงรวมใจ สามัคคีฮักกันมั่นไว้ กราบขอพรพระอมรดลใจปกป้องคุ้มภัยให้เมืองตระการกราบขอพรพระอมรดลใจปกป้องคุ้มภัย ให้เมืองตระการ
ตระการเมืองข้าวหอมพรั่งพร้อมวัฒนธรรม งามล้ำหอไตรพระเจ้าใหญ่วัดศรี มากมีเกลือสินเธาว์ถิ่นเก่าบ้านคุลุ เชิดชูพุทธศาสตร์อุดมชาติ ด้วยพืชผลนะครับนั่นคือคำขวัญของ อำเภอตระการพืชผลนะครับ
รับพิมพ์ป้ายและออกแบบป้ายทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นป้ายไวนิลป้ายซีทรูป้ายอะคริลิก ป้ายฟิวเจอร์บอร์ด ป้ายสติกเกอร์ ตัดสติกเกอร์ ฉลากสินค้า อักษรโลหะ แกะป้ายหินอ่อน รับทำตู้ไฟทุกขนาดพร้อมการติดตั้ง และยังรับทำตรายางหมึกในตัวด่วนๆรับพิมพ์การ์ดในงานต่างๆ เช่น งานแต่งงาน งานบวช งานกฐิน งานขึ้นบ้านใหม่ งานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานศพ พิมพ์ใบฎีกาผ้าป่า พิมพ์ซองโดยเครื่องพิมพ์ที่ใหม่ และทันสมัย ออกแบบดีไซน์โดยกราฟิกมืออาชีพ ราคาถูกถูกถูก โดยเฉพาะงานวัดงานวางานในชุมชนจะได้รับการโฆษณา ทางสถานีวิทยุคลื่นดีศรีตราการ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์และสถานีวิทยุคนบ้านดอนดีเรดิโอ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ฟรี พิมพ์ป้าย พิมพ์การ์ด พิมพ์ซองได้รับการโฆษณาฟรี มีที่ไหน นอกจากร้านก็เก่งไวนิลก็เก่งโฆษณา หมอบ้านดงรับประกันคุณภาพ ติดต่อคุณเกตวินิจฉัยแผลงศร ศูนย์ สี่ ห้า สี่ แปด หนึ่ง แปด เก้า หก และ ศูนย์ แปด ห้า หก หนึ่ง สอง ห้า หก เก้า เก้า อีเมล เอ็ม บี ดี ศูนย์ หนึ่ง แอท ฮอตเมล ดอท คอม
ติดต่อที่ เอ็ม บี ดี ศูนย์ หนึ่ง แอท ฮอตเมล ดอท คอม เป็นประเด็น นะครับขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับฟังครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจกัน เนาะนะครับ คุณ วิทยาทวีวานนะครับบอกว่า มาเยี่ยมยามห่านสลับเลยด้วยครับ เออบางแรงไก่มา บางแรงกายมานี่บ่มี <laughs> แสดงว่าบ่ได้มาขาย นะครับ คุณวิทยาผมคิดว่าสิบ่ฟ้อนโอ้บ่ได้ลูกฟ้อน บ่ได้ลูกฟ้อนบ่ได้ลูกฟ้อน คุณสบายสอนชัยฟังแล้วอยากฟ้อนใครใส่ค่ะเอาหมอออฝนว่าขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เกียรติติดตามรับฟังและขอบคุณที่ ที่ให้กำลังใจมานะครับ
ให้บริการรับพิมพ์ป้ายและออกแบบป้ายทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นป้ายไวนิลป้ายซีทรูป้ายอะคริลิก ป้ายฟิวเจอร์บอร์ด ป้ายสติกเกอร์ ตัดสติกเกอร์ ฉลากสินค้า อักษรโลหะ แกะป้ายหินอ่อน รับทำตู้ไฟทุกขนาดพร้อมการติดตั้ง และยังรับทำตรายางหมึกในตัวด่วนๆรับพิมพ์การ์ดในงานต่างๆ เช่น งานแต่งงาน งานบวช งานกฐิน งานขึ้นบ้านใหม่ งานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานศพ พิมพ์ใบฎีกาผ้าป่า พิมพ์ซองโดยเครื่องพิมพ์ที่ใหม่ และทันสมัย ออกแบบดีไซน์โดยกราฟิกมืออาชีพ ราคาถูกถูกถูก โดยเฉพาะงานวัดงานวางานในชุมชนจะได้รับการโฆษณาทางสถานีวิทยุคลื่นดีศรีตระการ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์และสถานีวิทยุคนบ้านดอนดีเรดิโอ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ฟรี พิมพ์ป้าย พิมพ์การ์ด พิมพ์ซองได้รับการโฆษณาฟรี มีที่ไหน นอกจากร้านก็เก่งไวนิลก็เก่งโฆษณา หมอบ้านดงรับประกันคุณภาพ ติดต่อคุณเก่งวินิจฉัยแผลงศร ศูนย์ สี่ ห้า สี่ แปด หนึ่ง แปด เก้า หก และ ศูนย์ แปด ห้า หก หนึ่ง สอง ห้า หก เก้า เก้า อีเมล เอ็ม ดี ดี ศูนย์ หนึ่ง แอท ฮอตเมล ดอท คอม
ติดต่อที่กอเก่งไวนิลกอเก่งโฆษณากอเก่งการพิมพ์ครับ ผมไปต่อที่ผลงานเพลง เสียงของหมอวันดงนะครับ พี่หมอไม่เต็มร้อยอีกแล้ว ถูกต้องครับ ผมว่าไม่ถึงห้าสิบด้วยซ้ำไป
เราเคยสัญญา ว่าจะกลับมา ช่วยพัฒนาบ้านเรา ก่อนจบการเรียน สัญญาให้ไว้สองเรา จะสุขจะทุกข์จะเศร้า จะไม่
ลืมกัน
กัน และกัน
และกัน
ยังจำอดีตโรงเรียนเคยอยู่ ดงดอนเจ้าปูใต้ร่มแต่แบกบา เอ็นหลังเคียงกัน นั่งอ่านหนังสือทุกวัน เคยช่วยกันทำการบ้าน สุขสันต์อดีตติดตา อย่าได้ลืมกัน คำนั้นฉันยังจำได้ เธอเขียนเฟรนชีพเป็นรูปหัวใจ
เป็นรูปหัวใจ
ให้ไว้ก่อนวัน จากลา อย่าได้ลืมกัน ฉันบอกอย่าลืมสัญญา ว่าเรา จะกลับมา กลับมา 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 วันเดือนปีผ่านมานานหลายปี ข้าวมีจิลี
บ่มีแม้เงา
บ่มีแม้เงา กลับมา
กลับมา
เป็นหยังเธอเอ๋ย เป็นหยังจังลืมสัญญา กราบวอนพ่อปู่ตา เรียกเธอกลับมา บ้าน เฮา อย่าได้ลืมกัน คำนั้นฉันยังจำได้ เธอเขียน friendship เป็นรูปหัวใจ ให้ไว้ก่อนวัน จากลา อย่าได้ลืมกัน
ฉันบอก
ฉันบอกอย่าลืมสัญญา ว่าเรา จะกลับมา กลับมา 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 วันเดือนปีผ่านมานานหลายปี ข้าวมีจิลี
บ่มี
บ่มี แม้เงา กลับมา เป็นหยังเธอเอ๋ยเป็นหยังจังลืมสัญญา กราบวอนพ่อปู่ตา เรียกเธอกลับมา บ้าน เฮา
ดอนปูตาสัญญาใจครับ เสียงห้องของหมอบ้านดง ณรงค์ แผลงศร <laughs> ในมือที่บ่เต็มร้อยก็บ่สบายปานใดครับ เอาสิซะพี่น้องพอกันส่ำนี้ล่ะพอได้เห็นหน้าเห็นตากันเนาะลาพี่ละน้องส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่ในมื้อต่อไปนะครับสวัสดีครับ